อะไรครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vanon clip นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันเกมเดิมเลยนะครับเกม Assetto Corsa นั่นเองนะครับกับคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปขับ Isuzu D-Max คันนี้มากันเนาะ เป็น Isuzu D-Max คอกซิ่งนะครับนี่ก็วันนี้เนี่ยเปลี่ยนคันบ้างมาขับคันอื่นกันบ้างนะครับ ซึ่งเอาเป็นคันไหนดีคันนี้ไหม เอาคันนี้แล้วกันไหมครับนี่ปี 2022 เนาะนี่ปีก่อนล่าสุดเลยนะครับเอาสีอะไรกันดีนะครับผมสีส้มเรายังไม่เคยขับเลยเนาะ เอาสีส้มไหมส้มหรือเขียวดี TikTok อ่ะคอมเมนต์ครับผมคอมเมนต์ตอนนี้เอาสีอะไรดีนะครับผมเขียวหรือส้มเขียวหรือส้ม ตกลงเอาเป็นสีเขียวใช่ไหมครับโอเคโอเคสีเขียวก็สีเขียวนะครับผมโอเคสีเขียวนะครับกับ map เนี่ยเราเป็น map เดิมเลยนะครับ นี่เป็น map Shutoko นะครับเป็น map ของญี่ปุ่นเนาะนี่ผมก็เพิ่งลงมาใหม่นะครับ map นี้นะครับ อ่ะ ซึ่งรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมช่องทางที่ผมไปดาวน์โหลดมานะครับก็เป็นเพจ Facebook เพจหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับผม เดี๋ยวเรากด go เข้าเกมไปดูรถกันเลยดีกว่าเนาะ และนี่นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าจอยตัวดีตัวเดิมของผมเองนะครับผมเจ้าตัว Logitech G29 กับเกียร์กระปุกตัวนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยกระบะ Isuzu D-Max ปี 2022 4 ประตูคันนี้เนี่ยจะขับโอเคไหมนะครับหมายถึงผมเนี่ยจะขับโอเคไหมนะครับผมรถเข้ามาดีอยู่แล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ซึ่งคันนี้เนี่ยก็มี6เกียร์นะครับผมนี่ นี่นะครับก็เข้ามาอยู่กันในหน้าเกมแล้วนะครับผมนี่กระบะสีเขียวอ่อยของเรานะครับผมนี่เขียวใบตองแห้งปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิเขียวใบตองอ่อนนะครับผมเขียวใบตองอ่อน นี่นะครับมาดูรถกันก่อนนะครับผมนี่ดูสิ นี่นะครับคนขับเราเปลี่ยนคนด้วยเป็นน้องยูมิครับผมวันนี้เนี่ยน้องยูมิรับบทเป็นคนขับนะฮะนี่เลยนะครับผม <laughs> ดูฝากระโปรงครับผมเป็นเคฟล่าด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหุยโอ้โหซูมเห็นแบบมอนซ่าช็อปนะครับคันนี้ก็ได้มาจากมอนซ่าเนาะ ป้ายทะเบียนก็เป็นสีแดงนะครับผมป้ายแดงออกมาใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งถอยมานะครับคันนี้นี่โหมีจดทะเบียนนะครับนี่61นะ61แต่รถปี22เนาะแต่ว่าไอพศนี่61งงเหมือนกันนะฮะ <laughs> ดูแม็กก่อนดูแม็กก่อนนี่ แม็กเป็นไง โอ้โหอย่างสวยครับผมแม็กนี่คือแบบเข้ากับรถมากๆนะครับนี่อู่นี้เขาทำรถมันดีจริงๆนะครับผม นี่เสียงรถก็แบบเร้าใจจริงๆนะครับผม โอ้โหโอ้โหเสียง ควันนี่คือแบบ โหแรงมากควันนี่คือขโมงตรงเตงนะครับผม นี่ด้านหลังก็แบบสวยงามนะครับ สุดๆอะสุดๆอะมาดูภายในสักนิดนึงนะครับ ภายในเป็นไงบ้างนะครับ นี่ดูดิภายในก็สวยมากๆนะครับผม จอก็เป็นจอที่เล่นได้นะครับนี่เข้า YouTube ได้อะไรได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่กระจกข้างกระจกมองหลังนี่ก็มีพร้อมนะครับผม มาเดี๋ยวเราออกตัวกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยจะเจอคู่ปรับคันเดิมเปล่าครับผม ไม่แน่ใจนะครับไอ้นิสสัน GTR นะครับคันรอบที่แล้วเนี่ยเจอนิสสันสอยตูดไปล้อแบะนะครับผม <laughs> รอบนี้เนี่ยจะเจอคันไหนนะครับ อุ้ยรถคันนี้นี่ขับง่ายมากครับผมพวงมาลัยเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเป็นรถแบบปีเก่าๆนะครับพวงมาลัยมันก็จะหนักด้วยนะครับแต่อันนี้รถปีใหม่พวงมาลัยเบามากครับผม เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือเบามากๆอ่ะ ยังไม่ค่อยชินเลยนะครับผมเนี่ยมันเบาเกินอ่ะ <laughs> แต่ก็ขับง่ายนะครับผมขับง่าย สำหรับผู้หญิงอะเนาะน้องยูมิอะเนาะยูมิเป็นคนขับหมดเนาะก็ต้องแบบพวงมาลัยหมุนง่ายนิดนึงนะฮะ <laughs> ยูมินี่ตั้งสดๆเลยนะครับคิดชื่ออะไรไม่ออกแล้วเมื่อกี้ นึกได้ยูมิก็เรียกยูมิไปงั้นแหละ <laughs> ไปละไปละมา กระบะเขียวใบตองอ่อนนะครับนี่ น้องใบตองอ่อนนะครับคันนี้ ตกมาที่เกียร์4นะครับผม มาที่130แล้วครับ แรงมากๆครับผม เดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันบ้างเนาะรอบที่แล้วเราไปทางตรงกันแล้วนะครับ รอบนี้เปลี่ยนมาทางซ้ายบ้าง โอ้โหโค้งแบบนี้นี่เลี้ยวยากมากๆนะครับผม อุ๊ยอุ๊ยเกือบไปเกือบไป อุ้ยมีกระบะตามมาคันหนึ่งนะครับผมเหมือนจะเป็นยูมิ2นะครับน้องกระบะสีส้มนะครับคันข้างหลังนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ยเขาหนีเราไปแล้วอะ ไม่ได้สิผมต้องอยู่ข้างหน้าคุณ <laughs> อุ้ยฟอร์จูเนอร์เสียหลักอีกแล้ว นี่ปามา160แล้วนะครับผม160แล้ว อุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆรอบนี้ขับดีๆหน่อยนะครับ มาแบบนิ่มๆโอ้ย แบบนี้บอกเลยนะครับรถเขาขับกันโหดจริงๆนะครับ นี่เบรกไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวโดนชนตูดนะฮะ รถเขาขับกันเร็วมากครับผมไม่เหมือน map ก่อนนะครับที่ ไดโคคุเนาะไดโคคุอันนั้นคือแบบ บอทเขายังมีมารยาทนะครับจอดรอเราอะไรอย่างนี้แต่ map นี้นี่คือแบบรีบนะครับผมรีบไปทำงานนะครับคนญี่ปุ่นนะเนาะเดี๋ยวเข้างานสายนะครับผมโอ้โห เหยียบสุดอะไม่มีใครเบรกอะไม่มีใครให้เบรกให้ใครเลยอะ ตลอดข้างทางนี่ก็เจอแต่อุบัติเหตุนะครับในเกมนี้นี่ <laughs> นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห ambulance ต้องออกมาทำงานตลอดครับผมแบบนี้อุ้ยพี่ออกมาแบบนี้ผมก็ ไม่ไหวอ่ะ เมื่อกี้นี่ผมแบบ ประมาทไปนิดนึงโอ้เห็นไหมครับผม ถ้าเราช้าเนี่ยโดนแบบนี้ แน่นอนนะครับโอ้โหทุลักทุเลครับผมกว่าจะผ่านไปได้นะครับ ไปพี่เขียวใบตองอ่อนนะครับผม นี่ยูมิเป็นไงบ้างโอ้โหยังนิ่งๆนะครับผมยังเก็บทรงอยู่นะครับ <laughs> โอ้โหมากันแล้วนะครับผม สุดๆนะครับแบบนี้ ก็ขับโอเคอยู่นะครับคันนี้ ก็ใช้ได้นะครับแต่ยังดัน top speed ไม่ได้ครับผม เพราะว่ายังไม่มีช่องให้ดันนะครับยังมีทางเลี้ยวเยอะเกินไปนะครับตอนนี้ เลี้ยวเยอะไม่พอหรอกมีรถชนเราเนี่ยเยอะมากๆ <laughs> มันไม่มีแบบ ช่องให้เราอัด แบบสุดเลยอะ ดูดิดูเขาขับดีกระบะส่งของอะ นี่ขนส่งไหนครับเนี่ย โอเค <laughs> ชนอีกแล้ว เกียร์หนึ่งมาเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งคือเนี่ยหุยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเขาชนเรา อยู่มีสองอยู่มีสอง ขวาร้ายซ้ายดีเอาไปทางไหนดี ทางซ้ายแล้วกันทางซ้ายแล้วกัน ไปกันต่อ ตบมาเกียร์สี่นะครับ ยังเลี้ยวโอเคนะครับเดี๋ยวขับแบบภายในกันดีกว่าเนาะ นี่โอเคเลยอะ โอ้โหนิ่งภายในนี่คือเงียบมากนะครับผมแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องรถยนต์เลยนะครับผม เนี่ยเบามากๆเลยเสียงข้างในอะ เบรกก่อนเบรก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  โอ้โหเบรกไม่อยู่เบรกไม่พ้นนะครับ โอ้โหนี่ออกป้ายแดงมานี่คือแบบแต่งแบบเต็มสูบนะครับผม เอาเรื่องคันนี้ แต่ยังดันความเร็ว top speed ไม่ได้เท่าคันที่แล้วนะครับ นี่ป่านนี้เนี่ยเกียร์5เนี่ยตัวคันที่แล้วเนี่ยที่เป็นกระบะคอกเนี่ยดันไปถึง200แล้วนะครับผมบังเอิญเนี่ย เกมค้างครับทุกคน <laughs> ค้างไปแล้วครับผม งงเลยครับผมเมื่อกี้งงเลยนะฮะ ขอโทษเอ้ย
2 hours later.
ตอนนี้ก็กลับมากันแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี่คือแบบเกมแฮงก์นะครับผมอยู่ๆก็ค้างไปเลยนะครับตอนนี้กลับมาก็พร้อมกับเม็ดฝนนะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับตอนนี้โอ้โห หนักไม่ไหวนะผมหนักไม่ไหวนะฮะดูดิดูเม็ดฝนดิโอ้โห สวยงามมากๆครับผมเม็ดฝนเกมนี้ <laughs> ชมเม็ดฝนกันเหรอวะตอนนี้ <laughs> ปิดกระจกมองหลังไปสักนิดนึงนะครับผมบดบังทัศนียภาพนะครับ นี่ดูนะครับผมจะโชว์อะไรนะครับเกมนี้เนี่ยเขาสามารถเปิดนี้ได้ด้วยนะครับผม ที่ปัดกระจกนะฮะอุ้ยเปิดไม่ได้หน้าแตก เฮ้ยเปิดไงวะ <laughs> นี่กดตรงนี้กดตรงนี้กด alternate กับหมายเลข1นะครับ นี่เห็นไหมปัดกระจกได้ด้วยเป็นไงทุกคน ดีจัดอะชอบอะ feel แบบนี้ดูดิ มีเสียงเม็ดฝนเนี่ยกระทบกับรถด้วยนะครับทุกคนลองฟังดูนะครับ เห็นไหมคือแบบดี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 ได้บรรยากาศนะครับผมมาใส่เกียร์เดินหน้าไปก่อนนะฮะ อุ้ยเร็วมากๆครับผมเร็วมากๆครับมุมนี้เนี่ย โอ้ยยังไวอ่ะ โอ้ยเหยียบนิดเดียวนะเนี่ย โอ้โหไวมาก เกียร์2ไปเลย โอ้โห เสียงเงียบเสียงเบามากครับผมเสียงรถอะ เบาจัดอะ เกียร์4ไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหที่สนามนี้ก็มี GTR มาอีกแล้วอะ โอ้โหพี่ GTR แต่งซิ่งด้วยคันเนี้ย รถแข่งปะเนี่ยคันหน้าเนี้ย โอ้ยรถแข่งจะเจอกระบะซิ่งได้อย่างไร นี่กระบะซิ่งนำไปแล้ว <laughs> กระบะซิ่งนำไปแล้วครับทุกคน มันแรงเกินนะกระบะซิ่งคันนี้ เกียร์5ไปแล้ว โอ้โหตอนนี้ฝนตกก็ถนนลื่นด้วยนะครับทุกคน เราต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับช่วงนี้หน้าฝนเนาะ เอาแบบ ต้องขับแบบระวังนิดนึงนะครับถนนมันลื่นจัด นะครับปกตินี้ก็ลื่นอยู่แล้วเนาะเจอน้ำเข้าไปอีกหนักเลย <laughs> ไปเราตรงไปยาวๆจะมีทางตรงหรือเปล่าทางเนี้ย ปีนปีนปีน เกือบไปเกือบไปเกือบไปโอ้โหเสียหลัก เมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าทางปิดนะครับผมคิดว่าทางมันเปิดเมื่อกี้เกือบไปแล้ว โอ้ยซูปรา1คันนะครับผมโตโยต้าอีก1คันนะครับโตโยต้า ฟอร์จูเนอร์โดนเรียบร้อยไอ้หนูเอ้ย โอ้ยบีบแตรไม่ทันแล้วไปกันต่อนะครับผม ไปที่เกียร์5กันเลย นี่จะถึง200ไหม180 190 200เป็นที่เรียบร้อยเบรกก่อนเบรกเบรก ไม่รอด โอ้โหโอ้โห โอ้โหน้องยูมิ พี่ต้องขอโทษน้องด้วย รถหมุนติ้วเลยเมื่อกี้นี้ ระวังระวังดูรถหลังก่อนดูรถหลังก่อนไม่มีรถไปได้ เกียร์3มาแล้วนะครับ ถือว่าดันถึง200นะครับคันนี้ โอเคเลยแรงมากๆขนาดรถป้ายแดงนะเนี่ย ยังทำความเร็วได้ขนาดนี้นะครับผม แซง GTR ได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ลองตรงไปบ้างนะครับเมื่อกี้ไปทางเลี้ยวซ้ายนี่คือแบบค้างนะครับตอนนี้ลองตรงไปบ้างซิว่าจะค้างเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอ้ยพี่ Mercedes-Benz แซงผมไปแล้วอ่ะ พี่แซงผมนี้ไม่ได้ดิ โอ้โอ้ Fortuner ต่อกันเป็นแถวเลยนะครับ โอ้โหโอ้โห อะไรกันเนี่ยพี่จะรีบไปไหนกันนะครับพี่ อย่าผมไปก่อนผมไปก่อน โอ้โหทุลักทุเลกันมากนะครับเมื่อกี้นี้ ยาวๆนะครับเกียร์5ดูซิเกียร์6เนี่ยจะถึงเท่าไหร่จะ222หรือเปล่า โอ้โหดูดิ แบบตอนขับมันก็มีแบบไอน้ำพุ่งออกมานะครับนี่ไม่ใช่ควันนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นน้ำนะครับผมน้ำจากพื้นถนนเนาะ โอ้โห ได้ feel จัดอะขับแบบนี้ดูดิเม็ดฝนอะ เม็ดฝนคือแบบสุดๆอะ map นี้นี่คือถือว่าใหญ่มากๆนะครับผมเป็น map ที่ใหญ่มากๆนะครับ โอเคเลย map แบบนี้เนี่ยนานๆจะได้ลงทีนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีช่องทางลิงก์ map ผมก็จะใส่ลิงก์ map ไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็ใครอยากเล่น map นี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม เลี้ยวไม่พ้นนะครับเลี้ยวไม่พ้นเมื่อกี้นี้ ถนนมันลื่นนะผมเลี้ยวไม่ได้มันลื่น ถนนลื่นจัดอะครับ เบาๆ โอ้โหไปกันต่อไปกันต่อเบาๆครับผมเบาๆGTR อีกแล้ว GTR นี่อยู่ได้ตลอดนะครับ <laughs> เลี้ยวมาได้เฉย ยังไม่ถึงเกียร์6สักทีนะครับผม นี่เรารอให้เกียร์6แล้วก็จะปิดคลิปนะครับผม นี่ยังไม่ถึงเกียร์6สักทีนะฮะ <laughs> มาเกียร์5ละอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงจะใส่เกียร์6ละจะทางตรงละอีกนิดนึงนะครับ ข้างหน้านี้แหละเตรียมใส่เกียร์6นะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยจะถึง250หรือเปล่าอ่ะ ลุ้นกัน คาดว่า250อ่ะ เกียร์6ตอนนี้220ไปแล้วอ่ะนั่นไงผมว่าแล้ว <laughs> โอ้ยจะถึงวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ให้มันไล่ไปเองนะเกียร์6อ่ะเอาเกียร์5หน่อยก็แล้วกันอ่ะช่วยเขาหน่อย มา สัก200เดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์6นะครับ โหพี่หลบผมหน่อยพี่ พี่ไม่หลบผมผมก็ต้องเบรก งั้นผมก็ต้องชนพี่เหมือนเมื่อกี้นี้ เอาโอ้โหพี่เอ้ยขับกลาง2ทางเลยอะ GTR หลบหน่อยดี GTR ผมมุดนะผมมุดนะพี่ไม่หลบผมมุดนะ นี่นะมุดเลยเป็นไงล่ะ นี่นะไม่ทันแล้วมุดแล้ว มาเตรียมตัวเกียร์6นะครับ ไป ตอนนี้เกียร์6ไปที่ร้อยโอ้โห อาถรรพ์เกียร์6 <laughs> ว่าโธ่ ขับนี้แหละขับยาวๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ละ แบบนี้แหละไปยาวๆไปยาวๆ อุ้ยรถไฟฟ้าครับทุกคน เฮ้ยสวยอ่ะ แบบนี้มีรถไฟฟ้าด้วยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้โหเต็มหมุนติ้วเต็มไปหมด เจ๋งนะครับทุกคนรถไฟฟ้ามาด้วยอ่ะวันนี้ โอ้โหน้องยูมิกับรถไฟฟ้าคู่ใจนั่นรถไฟฟ้าคู่ใจเฉย <laughs> รถน้ำมันหลบผมหน่อยนะครับพี่ผมมาแล้วพี่หลบผมหน่อย นี่ไปที่210 220 223โอ้โหอาถรรพ์เกียร์6อีกแล้ว <laughs> ไปกันต่อนะครับผม ไปกันที่เกียร์5นะครับตอนนี้ โอ้โหต้องเบรกต้องเบรกทางโค้งต้องเบรกไม่เบรกไม่ได้ มาต่อไปต่อไป โอ้ย BM แซงเราไปได้ไงอะ ลูกพี่ BM รอผมก่อน นี่มาเอาคืน เกียร์6เกียร์สุดท้าย นี่หลบหลบหลบเลยหลบ ผมเบรกไม่ได้แล้วหลบก่อน มาผมตั้งสมาธิละ ผมขอเงียบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะดัน top speed ให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับ เพราะว่ายิ่งผมพูดเนี่ยสมาธิยิ่งหลุดนะฮะโอ้ เฮ้ยรอดได้เฉย ไปกันต่อ เป็นไง จะพูดหรือไม่พูดก็เหมือนกัน อุ้ย เจอด่านเก็บค่าผ่านทางด้วยอ่ะ อ๋อ ผมใช้ Easy Pass นะครับผม ผ่านได้เลยนะฮะ เบาเบา นี่ทางด่วนก็คล้ายกับประเทศไทยอยู่นะครับผม ว่าไป โอเคครับผม ตอนนี้ก็ โดนลุมแหลกเลยนะครับผม ไปไหนไม่ได้แล้วครับผม โดนอัดยับเลยนะครับผม น้องยูมิของเรา นี่นะครับ ล้อก็เรียบร้อย ล้อเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วนะครับผม ก็ อย่างที่เห็นนะครับผมทุกคน โดน <laughs> มวลมหาประชาชีชนอยู่อย่างนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ต้อง ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ มาดูต่อกันนะครับผมว่าน้องยูมิเนี่ย จะผ่านพ้น วิกฤตนี้ไปได้หรือเปล่านะครับผม แล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง vanon clip ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ